สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับจ่าคิดคนโก้ คือเก่าครับ มื้อนี้วัตถุดิบได้อีหยังมาเบิงนี่ได้งัวน้อยครับ มันตายแดด เออ มาบ่ต้องมาพร่ำพบอีหยังหลายดอก เสียเวลา เติมยากก่อนเท่านะอี อืมนี่ฟังเสียง แก่ข้าวครับ เอ้ยอ่อนท้องยาวเลยครับ โอ้ อันนี้ต้ม มือนึงครับ เปื่อยเปื่อยเละเลยล่ะ มา ทำแหลกแห่งมาเลย เอาอะไรก่อน เอาหูดังมันบอก นี่ เออนี่ครับ อืม อืม อืมอืม อืม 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 อ่อนหลายครับมืออู้สี่สิบกว่าอันนี้เป็นส่วนตีนมัน เปื่อยแห้ง แกเลี่ยน อืม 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 นี่ อืม ไอ้สุนัข อืม อืมเปื่อยดีหลาย ลูกกระตา อืมนี่โอ้ยลูกกระตามัน อืม มาครับ ต้มเบิดมือไว้กว่าสิเปื่อย อืม ไข่สุนัข นี่ครับ กินสวนหลังบ้าน ผู้ปลูกไว้ยามเฒ่าไว้เกี่ยวเจ้าของ อืม อืม แซ่บหลายหัวหน้าเอ้ย อืมแก่ข้าว อู้อู้นี่ตามัน อืม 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 อืมตัดหัวมันเนี่ย อืม อืม คือสิบ่เมิดดอกเด้อหัวหน้าเอ้ย ผู้ดังอ่อน อืม ลูกน้องครับลูกน้องขากินหลาย โอ้ ไป โอ้ อืม อืม แน่นอนแน่นอนนะ อืม อืม ลิ้นครับ ลิ้น อืม เยี่ยม แล้วมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ